ส่วนใหญ่ป่าแรกเขาไปที่ไหนกัน ส่วนป่าแรกของเราคือ
This is me before ภูสอยดาว
แต่ที่ชาร์จมาจริงๆอะที่มั่นใจอ่ะหนึ่ง
อ้าว
อันอื่นจำไม่ได้อ่ะ
ถ่ายแล้ว
เวอร์
อุ้ย
เกือบชั่วโมงแล้ว คนคิดว่ารอ
อุ้ย เออแก้มล่างเอกโทษ
จริงคืออันนี้ก็เป็นช่วงต้นทริปไง
อ๋อ
ตัดภาพไปกลางทริปกับปลายทริปมันไม่ได้ยินเสียง
ทริปนี้เรามากับทัวร์นะคะ รถตู้ถึงอุทยานตอนตีห้าจัดการตัวเองให้เรียบร้อย เปลี่ยนเสื้อผ้า เอาของให้ลูกหาบ แต่งหน้านิดหน่อย แล้วก็นั่งรถมาจุดเริ่มเดินเพื่อรอขึ้นตอนแปดโมงค่ะ
ไอ้ไอ้พลอยเพี้ยนเดี๋ยวมาฝั่งนี้หน่อย ตรงนี้ ต้องหลอก หนึ่งสองสาม
อันนี้เวลาแปดโมงสิบสี่นาทีนะคะ เรากำลังจะ เริ่มเดินกันแล้วค่ะ ก่อนจะเริ่มเดินเราก็ต้องต่อคิวถ่ายรูปก่อนนะคะ รองเท้าชมพู ผ้าโพกชมพูกางเกงมีโบ กิฟคิตตี้ อะไร มานะหนึ่งสอง หนึ่งสอง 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 โอเคไป ขึ้นกัน อาการเป็นยังไงบ้างคะ
นี่ยังไม่ถึงเนินเลยนะคะ คุณผู้ชม
ตอนนี้เราเดินมาประมาณ สี่ร้อย เมตร
เหนื่อย คนไม่มาออกกำลังกายก็ ลองคิดดูก่อน เราจะแบบ
ใช้ทริปละครั้ง
advance ขึ้นกว่านี้ป่ะคะ
ถูก
เราแบบอุ้ยแต่ว่าปีใหม่เราแบบชิวๆวะ
ชิวๆวันนั้นชิวๆ แต่มีใครไปกับเราบ้าง
ใครสนใจนะคะ ปีใหม่ทริปม่อนจอง
แป๊บนึงหาก่อน สวยค่ะ
เหมือนมีเครื่องหัวเลยอะ เหมือนปะ
<laughs>
คืออะไรมีเครื่องหัวด้วยเหรอ
เหมือนกล้วย
<laughs> ชาวเผ่าปะ ไปถ่ายป้ายไป เนินทงงา
วันนี้ก่อนและนะคะสำหรับวันนี้ตอนนี้ถึงช่วงของการพักเบรก เกรเน่ขนมกราโนล่าบาร์ช็อกโกแลตซีรีส์ซึ่งเขาไม่ได้สปอน
ขอบคุณค่ะ หนึ่งสอง
แย่มาก ความชันก็เหมือนกัน มันดูแอคชั่น ใจในรถ
เอาจะดม
แต่ถ้าเราแต่ถ้าเราพักเลย
ถ้าเราพักเลยก็ดี เนิน ป่าเซีย
ทำทำไม
นเอ
โอ้โห
โอ๊ย
กับฟันนะเพื่อน
มาเร็ว มาเร็ว
หนึ่งสองสาม
เนินป่าเซียนเขิน สวยสวย
ทางง่ายๆเราจะไม่เดิน เราเดินทางยากๆ
เชี่ยสีโคตรเท่เลยครับ
เออ
เดินมาดิ
สีจะถอด
อย่านะ <laughs> อย่าตีนะ
อะไรจริง
ก็อร่อยอยู่นะ แต่ texture ไม่ค่อยดีอ่ะ
เขาช่วย
หายหายหาย
ตอนนี้กิโลเมตรที่
โหยังไม่สองเลยอ่ะหนึ่งจุดแปด
เท่าไหร่ไม่รู้ จริงเหรอ ไม่แต่ว่าอันนั้นมันบอกว่าอีกสามกิโล
ดูดิ มันหลอกไง
เขาให้กำลังใจอยากเรียกว่าหลอก
เฮ้ยพี่ลุงหาบพี่ลุงหาบ
อุ้ย ทำได้ยังไง ขนาดแบกแค่กระจิ๋วเนี่ยก็เหนื่อยจะแย่ สุดยอดไปเลยค่ะ
ไม่ต้องกลัวว่าถึงเราเต็นจะยังไม่มา เพราะว่าเราไม่ถึงกับลุงหาบ
เขาถึงก่อน พี่เขาถึงก่อนเราแน่นอน
แน่นอน
จริงๆตอนนี้เพิ่งสิบโมงสี่สิบสามแต่รู้สึกว่าเหมือนเดินแล้วครึ่งวัน
เที่ยง อืม เธอเราใช้ชีวิตมานานมากนะ ตั้งแต่ตีห้า
ตั้งแต่ตีห้า จริงๆช่วงแรกถือว่าโอเคช่วงก่อนเนินแรกอะโอเคอยู่
อืม
ที่เหลือไม่โอเค ค่อนข้างชันไม่ต้องค่อนข้างชัน
กลุ่มอื่นที่ได้เร็วๆ ไม่ได้คอนเทนต์นะคะมีแค่กลุ่มนี้เท่านั้น
อืม อืมเราเป็นทีมสองทีมหนึ่งเขาเดินขึ้นไปแล้วเมื่อกี้ไลน์มาบอกอยู่ว่าจะถึงแล้วนะ
จริงเหรอ
พูดเล่น
แต่ตรงนี้มีสัญญาณ
ส่งไม่ไปอ่ะ
อืมต่างเป็นเส้นเลย ตอนนี้นะคะ เราเดินมาได้ สองกิโลสามสิบห้าจริงหรือเปล่าไม่รู้
แต่ป้ายมันบอกว่าเหลืออีกเท่าไหร่นะสามจุดห้า
ใช่ แต่ว่าช่วงนี้เป็นเนินแบบ เรียบๆนิดนึงเดินง่าย มามามา เดี๋ยวขอกล้องใหญ่นิดนึง มีใครปะรอไปก่อนนะ แต่ว่าพอได้ ยังไม่เหนื่อยเลยนะคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
ยังไม่เหนื่อยเลยอ่ะ เดินอีกได้อีกสามเขาเนี่ย แต่ไม่มีแก้มนะ
ใครมาแจ๊แถวนี้ เดิน ป่าก็แล้วค่ะ
เอเนจีไม่เห็นเท่าสองเนินแรกเอ้ยสามเนินแรก
แล้วก็เดี๋ยวเสือโคร่งแล้วก็
มีกี่
ปะวะ เสือโคร่งแล้วก็มรณะ
มีกี่เนินนะ
อันนี้แล้วก็เสือโคร่งแล้วก็มรณะ
ยังอีกเหรอ
ยัง
ยังอีกเหรอ
ต่อยมันจะปวดปะวะ
หลังๆเราเช็คอินแบบเรานั่งอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ถ่ายถ่ายป้ายเอา
เออไม่ไปละไม่ไปไปละ เดินป่าต่อ ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงสี่สิบเจ็ดนาทีเราพักกินข้าวกันแล้วเย้ ไม่มีแรง <laughs> ทีมหนึ่งไม่รู้ไปอยู่ไหนนะคะ แต่ว่า ทีมเรา
ทีมสองสอบแบบปิกนิกค่ะ
ทีมเราซึมซับธรรมชาติ และ ซึมเศร้าด้วย เราออกเดินทางกันต่อแล้วนะคะ
เจมันกลับมาเปิดไงวะ
ออกเดินทางแล้วค่ะ ไม่รู้จริงหรือเปล่า
อ๋อมาถ่ายข้างบนนี่หว่า
ใครไม่ท้อกูท้อ
สรุปมันคือต้นอะไร
โทรหาใครอ่ะ อยู่ไหนกันแล้วอ่ะ
เดินไวมากอ่ะ
ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยเหรอ แล้วเราก็ถึงเนินเสือโคร่ง
เอา
อำกรือ
อ้าวแก้มจะจุลศิษย์อย่างเดียวเลย
เอาจุลศิษย์ก็ได้
อุปกรณ์ก่อน ใครไหวไปก่อนเลย อุปกรณ์ก่อน โอ้โหมีบันไดอยู่ข้างบน เป็นอะไรเนี่ย อินเสิร์ตภาพความชัน เก็บมือถือก่อนไหม ถือทำไมเนี่ย
เป็นไงบ้างคะ
ก็ชิวๆชิวๆนี่เหลืออีกเดือนเดียวเท่านั้น ที่ผ่านมาคือแบบ energy ยังได้อีกแต่ดูหน้า หน้าแดงหมดแล้ว
แปลว่าเก่งอยู่นะจริง
แต่คือคลิปนี้เงียบมากนะทุกคนให้ดูเอาแล้วกันว่า เป็นยังไง
โล หนึ่งกิโลแบบชันปรึ๊ด
สีไปทางนี้นะ
เดินมาแล้วนะ
เอายัง หนึ่งสองสามเดินมาแล้วนะ เขินอะไปดีกว่า
ก็ชิว
ก็ชิวๆก็ชิวๆค่ะ โอ้ยเย็นอ่ะ และนี่คือ โค้งสุดท้ายนะคะ หรือเปล่า มีอีกไหม <laughs> ถึงพอดี <laughs> อีกห้าร้อยเมตรไปลานอะ อีกนิดเดียวแก้ว ไปไหมคะ
ของจริง ภูสอยดาวของจริงค่ะ ขนลุกร้อน
ศูนย์จุดห้าแล้วค่ะ ว้าว ต้องเดินไปตรงนู้นปะเนี่ย ตรงควัน
หน้าตามง่ายสุดละ
เป็นไง
เป็นไงคะ
อากาศเป็นไง
แบบเหนื่อยอะ คือมรณะมรณะจริง
จริง
ใช่ปะ
สุดท้ายคือแบบสุดตีนอะ
อืม
เราเราคือกูแบบคิดไว้เลยว่าพวกมึงจะต้องแบบเที่ยวเอื้อเอื้อปะ หรือไม่
เกือบเอาชีวิตไม่รอด
This is at at ลานสวนภูสอยดาว
อย่า เก่งมากเก่งจริงเก่งจริง เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ ก็ ได้นั่งแล้ว
นั่งแล้ว ตรงเนี้ยล่ะ
หลังจากพวกเราขึ้นมาถึงลานสนแล้วก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการชมวิวถ่ายรูปไปอาบน้ำที่เหมือนเกิดใหม่ แล้วก็ลองชิมไข่เจียวในตำนานที่เขาบอกว่าอร่อยที่สุดในชีวิต
ไม่น่ากลัว Say something หน่อยค่ะ
สู้ๆนะพรุ่งนี้ <laughs> โอ้ยตอนนี้ขณะนี้เวลาหนึ่งทุ่มอุ้ยข้าวน่าจะได้แล้วนะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกับพี่ทัวร์ดีกว่า เรา
อากาศหนาวมากค่ะ
ไม่หนาวเย็นพอ
เย็นเย็น
เราจะใช้คำว่าหนาวพรุ่งนี้น่าจะตื่นกี่โมง เดี๋ยวไปถามเขาอีกแล้วว่าพรุ่งนี้พระอาทิตย์ขึ้นกี่โมงคะ
เออ เขามีเน็ตปะวะ
แต่เขาน่าจะรู้แบบ normally โดยสถิติแล้วมันจะขึ้นที่ประมาณแก้มว่าตีห้าเราถ้าเราจะตื่นมาเตรียมตัวก็ต้องตีห้า
หายก็ได้
กระเป๋าค่ะ
Hi
มองว่าทุกคนน้ำขวดละสามสิบบาทแต่ก็พอเข้าใจได้เนาะฉันก็เลยกรอกใช้เหรียญสิบเบิ่มเบิ่มแปดสิบ
แล้วนี่ซื้อไปแล้วสี่ขวดเท่าไหร่ iPhone เองติดน้ำค่าสามสิบบาท
โอเค
สติ๊กจ็อบไม่ใช่โฟน
พอดีจำ
อุ้ยสับตาเลยอ่ะ
มันคือมันคือปอเปี๊ยะอะไรเปี๊ยะไหมวุ้นเส้นมา
อ้าว
ของแท้
รวมๆเมื่อไหร่นะครับ
เก้าใช่ไหม
โอ้โห
เขียวล้วน เฮ้ยโฟนทำไมอ่ะ
ไม่มี
อ่ะวิดีโอนี่หว่า ตอนนี้อยู่ที่ไหน ตอนนี้อยู่ที่ข้างบน เมื่อคืนนอนเต็นท์ปิกแล้ว แต่ว่าหลับสบายมาก มีช่วงแรกเปรี้ยว เปรี้ยวคือไม่คิดว่าจะหนาว
เดินดีๆเดินดี
คือไม่คิดว่าจะหนาวใช่ไหมแกไม่มีแผ่นรองนอนอ่ะแกก็เลยเอาถุงนอนอ่ะปูนอนคิดว่ามันไม่หนาว ตัดภาพไปเที่ยงคืนสั่น ต้องลุกเข้ามานอนอยู่ในถุง แล้วขนาดปิติที่แข็งแกร่งก็ยังเข้ามานอนในถุง
มันหนาวนะเมื่อคืนอะ
หนาว
หนาว
แต่กูสวมกูซื้อไอ้นั่นมาไอ้ liner ไลเนีย
อะไรอ่ะ
มันเหมือนเป็นผ้าสวมก่อนที่จะเข้าไปในถุงนอนอีกทีนึง
อ๋อเหรอ
เราช่วยไหม
มันก็เป็นผ้าเย็นๆลื่นๆอ่ะตอนแรก
อ่ะฮะ
แล้วหลังจากนั้นก็ แค่นั้นแหละ
หลับ
อะไร <laughs> หลับสนิทเกิน
จริงเหรอ คือกูอะถ้าหนาวกูจะรู้สึกตัวตื่น
เรากำลังจะกลับกันแล้วนะคะตอนนี้ แต่ว่ากว่าจะถึงจุดกลับก็คือต้องมาถ่ายรูป
ใช่แล้ว
เยอะมากก่อน
แน่นอนไม่งั้นมาไม่ถึง เราต้องมีรูปกระดองว่านั่งสวยว้าว
ถูก ใช่ วันนี้ทาแก้มสีม่วงไม่รู้เห็นหรือเปล่า
ไม่น่า
ภูสอยดาว พูดชื่อนี้แล้วเป็นที่ที่เมื่อปีก่อนเราสัญญากับตัวเองว่าจะพาตัวเองมาที่นี่ให้ได้ และสุดท้ายก็ พามาได้จริงๆ พร้อมกับเพื่อนอีกแปดคน เย้ เอาจริงๆทริปนี้คิดว่าจะได้มาคนเดียวละ แต่สุดท้ายก็มีเพื่อนมาด้วยจนได้อะเนาะ หวังว่าเพื่อนบางคนจะไม่รีบออกจากวงการไปก่อนนะ
มันเส้นนี้เหรอ
เส้นนี้แหละ
ไม่ใช่ข้างบนเหรอที่เราเดินมา
เส้นนี้แล้วก็ไปตรงนู้นเนี่ย
อ๋อ
ซ้อมก่อนนะคะ ซ้อมเดินลงกันนะคะ เฮ้ย